สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เด่นหน้าปกเลย 3 ตัวตรงนี้ 457 ค่ะ ตรงนี้ 281 เจ้าแม่สีเกตนะคะ ให้เด่นที่ 8 นะคะ งวดนี้ มี 81 85 87 เลยค่ะ ข้อมูลเก่าไม่มีนะคะ เนื่องจากงวดที่แล้ว แอดไม่สบาย แอดก็เลยไม่ได้จัดหาหนังสือมาลงให้ค่ะ แต่มีข้อมูลย้อนหลังให้ดูนะคะ ล่าสุดหลุดมาแล้ว2งวดนะคะ ของปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนาะ หลุดติดกันเลย2งวด จากที่เข้ามาดีแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็เข้า 2-3 งวด งวดที่แล้วไม่ได้นำเสนอมาลองลุ้นงวดนี้กัน แอดจะเอาข้อมูล3ตัวหน้าปกนะคะ 6 7 หน้าปกตรงนี้นะคะ 4 5 7รอดูงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะมาไหม ดูข้อมูลในเล่มกันค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ตัวเลขค่อนข้างที่จะใหญ่ ประทับส่ง 3 ตัวรางวัลที่ 1 เต็งโต๊ดนะคะ 841 651 349 659 ค่ะ 2 ตัวก็จะมี 40 43 50 59 82 ค่ะ งวดนี้ค่ะ หน้านี้ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ให้เด่นที่ 7 นะคะ 70 72 74 76 78 ค่ะ หน้าที่ 3 ตัวเลขใหญ่ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษ3ตัวค่ะ มี4 2 4 1 7 4 6 5 4 8ค่ะหน้าที่4อีกหน้าหนึ่งค่ะ เด่น4นะคะหน้านี้2 3 4ให้เด่นที่4นะคะ0 4 1 4 5 4 6 4 8 4ค่ะ ตัวเลขใหญ่หน้าที่5แล้วค่ะ ศรัทธาความเชื่อ หน้านี้ จอมอูอิทธิฤทธิ์ เด่น157ค่ะ8ชุดปฏิหารนะคะแคปได้แคปค่ะตัวเลขเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ค่ะ หน้าที่6นะคะ ต่อไปชูโชคเรียกทรัพย์ค่ะหน้านี้หน้าที่7ค่ะ มี0กับ8นะคะก็จะมี40 70 48 78ค่ะล่าง2กับ9ค่ะ2 4 2 7 9 4 9 7ค่ะ หน้าที่7แล้วนะ หน้าที่8ค่ะ แดงนครอินทร์ สามมิติมหารวยให้7นะคะงวดนี้มี0 7 1 7 5 7 8 7ทีเด็ดแจ็คพอตให้7เหมือนกันค่ะบนมี7 4 7 6ต่อไปหน้าที่9นะคะ หนุ่มสกลคนอีสานฟันธงบนที่4ค่ะ รอง2 3 7ฟันล่างที่8นะคะรอง1 4 5ค่ะ หน้าที่9นะคะ หน้าที่10ค่ะเจ๊แดงองครักษ์ค่ะ เจ๊แดงองครักษ์4กับ8นะคะ3ตัวก็5 8 7 3 4 7ค่ะ9ชุดพิเศษนะคะจะมี4 1 4 2 4 5 4 7 4 9 8 1 8 2 8 5 8 7 4 7 8 7ค่ะ หน้านี้ค่ะ แจ็คพอต แอดแชมป์ปักหลัก เด่นบน45หน้าที่11แล้วค่ะ แคปได้แคปนะคะ ตัวเลขเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ค่ะ ต่อไปหน้าสุดท้าย ของหนังสือหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะ ท้ายเล่ม ท้ายปก นครนายก อาจารย์หนูตรงนี้42 49 82 89นะคะ จบการบรรยายหนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยทุกงวดเลยนะคะมีเงินใช้กัน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ